โอ้ปลาครับ โอ้เนี่ยครับ โอ้เนี่ยครับ โอ้ปลาใหญ่ครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับวันนี้ นี่ครับเบ็ดที่เราใช้เกี่ยวเหยื่อกุ้งก็เป็นโชกุนเบอร์เจ็ดนะครับนี่ครับก็ตัวจะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สาย เอ็น ก็ เอ็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ความห่างตัวเบ็ดก็หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับความห่างตัวเบ็ด ครับสวัสดีครับวันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับ เนี่ยเบ็ดกุ้งหนึ่งกิโลเราลงเบ็ดเหลือแค่นี้ครับเบ็ดประมาณเจ็ดร้อย ก็ลงไปเหลือแค่นี้นะครับเบ็ดเจ็ดร้อยนะครับ มาดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ครับปรากฏครั้งครับ กับเชือก หินอะไรไม่รู้นี่ โอ้เนี่ยครับ นี่ครับกินเหยื่อกุ้งนะครับปรากฏครั้ง โอ้ตัวที่สวยเลยครับเนี่ยครับ มาอะไรครับตัวนี้ โขกใหญ่ ครับโขกใหญ่ครับ สองตัวเลย ใกล้ๆกันเลย มีข้างล่างอีกตัวนึงครับ โอ้นี่ครับโอ้ครับ สองตัวคู่เลย หลายตัวแล้วครับใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ ปลาอะไรไม่รู้ครับ กายครับปลากาย นี่ครับ โอ้นี่ปลากายมาแล้วครับเหยื่อกุ้งเรา มาแล้วครับปลาตองครับ ตองตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้ปลาตองมาอีกแล้วครับ มีข้างล่างอีกตัวนึงครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ มาแล้วครับติดเบ็ดเก่าแล้วครับดึงไม่ขึ้นเมื่อกี้ โอ้ปลาใหญ่ครับ โอ้ โห นี่ครับตัวที่สองครับวันนี้ จะมีข้างล่างอีกตัวนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยใกล้ๆกันเลยครับ โอ้ครับ โอ้กินใกล้ๆปลากายเลยนะครับ โอ้ตัวสวยเลยครับเนี่ยครับ แกะไม่ออกอืมไป ตัวแล้วครับ ตัวอูครับ ดูไซส์เล็กนะครับ นี่ครับปล่อยครับตัวเล็ก ตัวแล้วครับ โอ้โหปลาตองใหญ่ครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้ยตัวนึงครับ โอ้ปลาตองมีตัวใหญ่ครับตรงนี้ โอ้นี่ครับ อีกตัวแล้วครับปลาตองครับ โอ้ติดเบ็ดเก่าครับ พันกันเลยครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ อีกตัวแล้วครับ โอ้เป็นปลาตองครับ โอ้มาแถวนี้ปลาตองตัวที่สวยนะครับ ตัวใหญ่ดีจัง โอ้ครับ โอ้ตัวสวยครับ โอ้ปลาแดงครับ โอ้ตัวที่สวยนะครับนี่ครับปลาแดงครับ ปลาตองครับ กินปืนแล้วตัวนี้ โอ้ปลาตองครับ นี่ครับ โอ้ปลากายเล็กครับ กายจิ๋ว โอ้นี่ปลาตองนะครับ ตองเยอะครับวันนี้ มาแล้วครับผม มาแล้วตัวนี้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตักตัก โอ้ปลากดเหลืองครับ นี่ครับไฟสวยเลยนะครับ นี่ครับ ตัวแล้วครับ อะไรตัวนี้ กดครับ กดเหลือง โอ้นี่ปลาแดงครับ นี่ปลาแดงครับ ตัวนึงแล้วครับติดต่อด้วย นี่ครับ ไปครับ โอ้เบ็ดติดตอด้วยครับ ตอติดปลาด้วยครับ โอ้เหมือนปลาแดงใหญ่เลยครับ โอ้ อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ ปลาแดงใหญ่ครับ ไม่ยอมให้ตักครับ โอ้โหนี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ โลกว่าครับ กินใกล้ปลาแดงใหญ่ครับโอ้โห โอ้ยหลุดปลาตองใหญ่ ตัวแล้วครับ โอ้ตะโกครับ ผม ได้ตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับ แรงครับ ปลาตะโกครับ โอ้นี่ครับ ตัวที่สวยเลยนะครับปลาตะโกครับ โอ้ปลาครับ ได้ครับ มาแล้วครับ โอ้นี่ครับตัวแล้วครับกายนะครับ มาแล้วครับมาตัวแล้วครับ โอ้สองตัว ง่ายตัวนึงครับ ปลาตองครับ กินคู่กันเลยครับตรงนี้ ตะโกครับ โอ้ปลาตองครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่เรียกปลาตองเล็กนะครับไม่ใช่ปลาตองกายนะครับ ครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานนะครับเหยื่อกุ้งเราวันนี้ เราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ ลมก็ออกพอดีครับ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ ครับผลงานเหยื่อกุ้งเราวันนี้นะครับ นี่ครับก็มีปลาแดงใหญ่นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ปลากายสี่ตัวครับ กายสี่ตัวนะครับแล้วก็ ปลากดคังครับ ครั้งแล้วก็พวกตะโกครับ ตะโกก็ไม่เท่าไหร่นะครับจะเป็นพวกกระตองครับนี่ กระตองเยอะครับ กระตองประมาณสิบกว่าตัวครับกระตอง นี่ครับแล้วก็ปลากดเหลืองครับ เอาพวกปลากระจกปลาเล็กๆเยอะนะครับ ผลงานเหยื่อกุ้งเราวันนี้ครับ